เจริญพรวันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่องของ การสำรวมอินทรีย์ การสำรวมอินทรีย์ในพระธรรมวินัยนี้ก็ เป็นการ สำรวมในเรื่องของตาของหู ของจมูกของลิ้นของกายของใจนั่นเองก็คือ สำรวมเพื่อไม่ให้มันมีกิเลสเพราะว่ากิเลสก็จะเกิดจากทาง ตาก็คือตาเนี่ยก็อยากเห็นรูป โดยเฉพาะตาที่มีกามมีกิเลสก็อยากจะได้รูปรสกลิ่นเสียงนั่นเองก็คือ ตาก็อยากเห็นรูปหูก็อยากได้ฟังแต่เสียงที่ดี เพราะว่าตาเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีเวทนาอยู่3อย่างคือ เวทนาอยากได้รูปที่ดีอยากได้ รูปไม่ดีก็ ปฏิฆะคือไม่ชอบใจ แล้วก็รูปเฉยๆก็มีเขาเรียกว่ามีทั้ง ทุกข์มีทั้งรูปที่เป็นทุกข์มีทั้งรูปเป็นสุขมีทั้งรูปที่เป็นอุเบกขาหูก็เช่นเดียวกันเสียง ก็จะรับในเรื่องของเสียงที่ดี เสียงที่ ไม่ดีก็เป็นทุกข์ เสียงที่ไม่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นเสียงที่เขานินทาอย่างนี้ ก็จะเกิดความโกรธอย่างนี้เป็นต้นก็คือ การได้เห็นรูปการได้เห็น ได้รูปรสกลิ่นเสียงพูดง่ายๆว่าการ สำรวมอินทรีย์ก็คือการ ไม่เข้าไปใกล้ เรารู้ว่าการไม่สำรวมนั้นมันไม่ก่อประโยชน์อะไรให้กับการบวชในพระพุทธศาสนานี้พระพุทธเจ้าสอนให้ พวกเรานั้นสำรวมอินทรีย์ก็คือ ไม่อย่างเช่นเราไม่ได้ กินหรือว่าฉัน ทางปากอินทรีย์ทางปากแล้วก็ฉันเป็นเวลา ไม่ฉันแม้แต่น้ำปานะบางครั้งอาตมาก็ไม่ได้ฉันแม้แต่น้ำปานะเพราะว่ามันติดธุดงค์5ข้อข้อสุดท้ายเนี่ยไม่ฉันอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่า เรื่องของตาก็ไม่ได้ดูทีวี เรื่องของหูก็ไม่ได้ฟังวิทยุ เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยก็พยายามหลบเลี่ยงนี่เขาเรียกว่าเป็นการฝึกเพื่อให้อินทรีย์สังวรนั่นเองวันนี้ ก็ได้มาพูดถึงเรื่องของเวทนาทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจให้ฟังทางกายนี่ก็ให้มีเวทนาโดยการเดินยืนนั่ง เพราะการเดินยืนนั่งเนี่ย มันก็จะมีเวทนาเกิดขึ้นเหมือนกับคนมีงานการงานทำนั่นแหละมันกายมันก็แข็งแรง พอกายแข็งแรงจิตใจมันก็สมบูรณ์ จิตใจที่สมบูรณ์ที่ไม่หมกมุ่นในเรื่องของความคิดความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียง ด้วยการฝึกอินทรีย์สังวร ก็จะเกิดประโยชน์จนทำให้ จิตเนี่ยเป็นสมาธิ จิตมีความมักน้อยสันโดษ สิ่งใดเข้ามาสิ่งใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา เราก็ไม่สนใจเพราะว่า เราถือว่าการ มักน้อยสันโดษเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่เกิดกิเลสนั่นเอง อานิสงส์ของการฝึกเรื่องของ อินทรีย์สังวรก็เป็นอย่างนี้ วันนี้ก็เลยธรรมะกับพระธุดงค์ก็นำเรื่องอินทรีย์สังวรมาพูด ขณะเดินจงกรมให้ฟังก็สรุปลงเพียงเท่านี้เจริญพร ยังไม่จบ <laughs> เจริญ